น่าโดนถึงจะมีเลยเปเลย
ทันไหมครับ <laughs> น้ำไหลอย่างงี้นี่เอายังไงนี่ <coughs> โดนไหมเพื่อน ไม่โดนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรา จะพามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดทำดีๆมันจะเป็นนางนะครับ อันนี้มันเป็นโต่งเนาะ นี่นะครับน้ำไหลแรกนะครับของปีเนาะ นี่นะครับ มาดูวิถีชาวบ้านกันนะครับเพื่อนๆ พยายามปลาครับบรรยากาศดีมากวันนี้นะครับฝนไม่ตกตอนเช้าเนาะเมื่อวานฝนตกแรงนะครับน้ำไหล แรกของปีนะครับปี66นะครับมาดูนะครับนี่ บรรยากาศดีมากนะครับ ส่วนฝั่งนู้นเป็น สปริงเวย์นะครับน้ำไหลเนาะไกลๆนู่นนะครับมีรถไถ มีชาวบ้านมาใส่ตะข่ายนะฮะแล้วก็หว่านแหนะฮะ น้ำไหลแรกของปีเนาะ น้ำเพิ่งจะมาเมื่อตอนเช้ามืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตา อันนี้อ๋อตะข่ายครับนี่เป็นตะข่ายนะ เป็นปลาห้วยล่ามเด้อนี่นะครับ
ท่วมเยอะได้
เยอะอยู่นะครับนี่
ปลาไข่
เป็นปลาไข่นะ นี่นะครับ
ความแรง ได้ ปลาไข่
เอาถุงใหญ่ กระสอบเล็กไม่พอใส่แล้วนะครับก็บอกว่าเอาถุงใหญ่ๆหน่อย กระสอบเล็กไม่พอใส่แล้วนะครับนี่เป็นน้ำไหลใหม่นะครับวันนี้ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสาระดีๆเนาะวิถีชีวิตบ้านๆของเราเอง น้ำแรกของปีนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารอดูเลย ไม่รู้ว่าถ้าน้ำมาแรงมันจะคงอยู่สภาพนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้น้ำไหลไม่แรงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนก็หยุดตกแล้ว ถ้าเกิดเมื่อคืนฝนตกอีกก็ ไม่แน่นะครับ อาจจะ เอาขึ้นมาลำบากเนาะ น้ำไหลอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ด้านบนน้ำไหลเข้ามาแค่สายเดียวนะครับ คลองตรงนี้นี่ รองรับน้ำ ไว้สองเส้นทางเนาะ แต่ว่าน้ำมาแค่ฝั่งเดียวอยู่นะ เอาขึ้นไม่ได้แล้วครับขนาดน้ำไม่แรง มีทั้งเศษกิ่งไม้เนาะเศษกิ่งไม้เศษหญ้าเศษอะไรนะครับลงไปปะปนด้วย ต้องขยันยามนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราดูปลาตรงนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะพาไปดูตรง น้ำล้นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลย เอาขึ้นไม่ไหวเลยนะครับ ทั้งปลาทั้งเศษกิ่งไม้เศษหญ้าเนาะ เดี๋ยวเราก็สอบอยู่นะครับ เอาขึ้นไม่ได้บ่ <laughs> อันนี้แกเอากระสอบเล็กลงไปนะครับ จกดูปลาแล้วครับจกดูปลาแล้ว เวลาน้ำมานี่เวลาน้ำมาแบบนี้นะครับ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้เลยนะไม่ควรลงไปเล่นเลยนะครับฝาก เตือนเด็กๆด้วยนะครับห้ามเข้าใกล้ห้ามลงไปเล่นเลยเนาะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเด็ก จมน้ำนะครับ มาเรียงเนาะกระสอบเนาะ ยกเทแล้วครับ ยกเทแล้ว <laughs> น้ำไหลแรกของปีนะครับ ปี 66 ปีนี้น้ำมาช้านะ ชาวนาก็ลุ้นนะครับ น้ำจะมาตอนไหน ฝนจะตกยังไง น้ำจะมีทุ่งนาหรือเปล่า แต่ตอนนี้หญ้าก็เยอะกว่าต้นข้าวแล้วนะครับ คลองแถวนี้แห้งหมดนะครับ เหลือสระลูกนี้ลูกเดียวเนาะ เป็นสระของหมู่บ้านที่ใช้น้ำประปานะครับ ปลาก็ยังคงมีเหลือเยอะอยู่ มาแล้วนะครับกระสอบเรา อากาศดีมากครับเช้านี้ โอ้โห นกเป็ดน้ำครับ นกเป็ดน้ำเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไกลๆครับ ไปแล้วครับ นกเป็ดน้ำ ดึงไม่ไหวแล้วครับ น้ำแรงเนาะ บวกกับเศษหญ้าเศษอะไรนะ ทั้งปลาทั้งเศษหญ้านะครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ เราต้องมาไปข้างๆเนาะ อันนี้น้ำยังไม่แรงนะครับ น้ำเพิ่งมานะ เพิ่งมาเมื่อเช้ามืดนี่นะครับ แต่ตะข่ายนี่ก็ใส่ไว้กันไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว ดึงนะครับ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้เลยนะครับ น้ำไหลแบบนี้อันตรายนะ นี่ โอ้โห เยอะแล้วครับ เยอะแล้วครับ ดูครับ นี่ก็ประมาณจะเป็นกระสอบใหญ่นะ เกือบครึ่งกระสอบแล้วนะครับ ปลาเนี่ย <laughs> เพราะว่าเหลือสระอยู่ลูกเดียวนะครับ สระของหมู่บ้านเนาะ สระใช้น้ำประปานะครับ ปลาก็เลยเยอะ นี่ได้ยิ้มกันออกเลยนะครับ ชาวบ้านน่าจะเอาไปขายนะครับ นี่นะครับวิธีชาวบ้านของเราเนาะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ลื่นนั่นเพื่อนนะ <laughs> กล้องสั่นหน่อยนะครับ
ได้
นี่มีทุกไซส์ โอ้ปลากดบ้านเราก็มีเนาะ อันนี้เขาเรียกกดอะไรนี่
นะ
กดหน้าปลากดเหลืองบ่ โอ้เยอะอยู่นี่เนี่ยปลากดเนาะ
มันเพิ่งเริ่มลงมั้งเนี่ย
ตอนนั้นไอ้นั่นมันมาเบี่ยงเบ็ดมันยังได้ไปทีละ10 โล
นะ
เบี่ยงเฉยตอนน้ำขึ้น
เมื่อคืนเขามานั่งตกปลากันอยู่นะโอ้มีแต่ไซส์สวยเลยปลากดนี่
นู่นน่ะ
ตกปลากดนี้ได้เยอะเลยแหละเมื่อคืน
ข้างบนน่ะ
นะ
สวย
เขามานั่งตกกันอยู่4 คนนู้น
ถึงไม่ได้มาตกหรอก
ไอ้ถึงมาบ้างยก
มา
มันว่าจะมาเนี่ยมาดูทำเลอยู่คืน
มาดูเที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนไม่อยู่มาดูมันน้ำนี่ไงดูแล้วจริง
ผมไม่เรียกสองรอบเรียกจุ๋มก็เรียก เรียกยายก็เรียกโอ้ยคนนอนในห้อง
โว้ย
อืม
นี้ก็จะไม่รู้เรื่องหรอกโย
ไม่รู้เรื่องหรอกในห้องอ่ะ
เรียกผู้ใหญ่ไทยเข้าไปเคาะประตูกันแล้ว
ยินอยู่ว่าได้เสียงเหมือนนี้
โอ้ยแมนบ่ได้เลยวะขี่รถสามรอบได้เข้าไปเลย
<laughs> มิดจีรีเลย
เออ
ก็นอนใหม่ๆเนาะ
ปลามันทั้งขึ้นทั้งลงเนาะนะจุ๋มเนาะ
จะหลับอีกแล้ว
มันเพิ่งลงเนี่ยมันก็
ใหม่ๆเนาะเป็น
นี่ลงโอ้ปรากฏตัวใหญ่เว้ย
ยังใหม่ๆอยู่เลย
ว่าแล้วก็มานั่งตกกันเมื่อคืนปรากฏ
เอาเหยื่อของมันโดยเฉพาะได้เยอะเด้
อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปรากฏ
เหมือนปลาแก้วเลยเฮ้ยมา
เรียน
จับที่เจ้าอ่ะ ก็เจ้าให้ เจ้าก็ดึงหางก้อยก็ดูเลย
แล้วก็ไปขายสดๆอย่างงี้
อืม
เอาจับแล้วผมออกเอง
พระไซส์ไปเลยเนาะเฮียจุ๋มเนาะ
เออนั่นน่ะหลุดแล้ว
การ การ
มาครับ
อยู่ได้ไง ก็ขาดตรงนี้
ได้ขาดเรือได้ยัง
ขาดขายให้เขาได้ค่าตัวมันลงทุนไป2,000
ได้
กูโตงเบิ
ลงทุน
<laughs> เออ
ดตั้งหลายพัน
ตามนัดไอ้ ลูกละ300 300ให้ไอ้นั้น1,000เล็กอีก
เสร็จแล้วหมดแหละไม่ไปไหนหรอก นู่นตัวใหญ่ลงนู่นนี่แล้วตัวหนึ่งนู่นนะ
แล้วก็อ่อน โคตรเขาขายแอมขายโอ้ยโหต้มเรื่องเลย พักล่ามขาย แล้วเรื่องปลาร้าด้วยที่หลังคือหน่อย
เราหลายชุด
โอ้ยมาแรงมันคือปรากฏ
ผมไม่
เร่งไประบบ
ย่างไป
นี่เทครับ
ครับ
ฮึบ
นี่เนอะ เราเงียบ
อ้าวไปแล้ว
ปลาน้อย เดี๋ยวออกแล้วโอ้ตัวใหญ่ไม่ปลา
โอ้พลาด
ติดตามตาจะเป็นปลาร้าแล้วครับนี่
กว่าจะได้กินมันนี่
อุ้ยไอ้ที่ พ่อมันหลายเดือนเลย
<laughs> น้ำมาช้านะปีนี้เนาะ
เมื่อวานแต่ผมมามันสำเร็จหมดเลย3 อัน 4 อัน
เออ
5 อัน
เฮ้ยว่า
พวกพี่ไม่ว่างเนาะ
นะ ไอเอ๋ไปตามโอ้โหเอ๋
รักว่าพูดแค่โอ้ย
พอผมว่างผม
นี่ยัง
หลายงาน
ไหน
หลายงานอยู่
เมื่อวานนี่นะ
ไหนงาน
หลายงานอยู่
ไอ้จุ่มเอาขึ้นไปไม่ไหวแล้ว <laughs> เออเลื่อนด้วย
ลื่นด้วย
นี่นะครับมาแล้วครับ รอบแรกเลย มันไหลลงทั้งวันนะจุ่มนะ
ทั้งวันแหละ
ปลาลงทั้งวันอ่ะ เป็นน้ำแรกนะครับเพื่อนเดี๋ยวก็ชาวบ้านก็เอาไปขายนะครับ ส่วนนี้ด้านหลังนะด้านข้างนะ นี่นะครับ มาเอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม สองคนเจ้าขึ้นไหวไหมนี่เอาไปขายก่อนเลยนะครับรอบแรก เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ไป ให้เราจุ่มขึ้นไปก่อน ลื่นนะครับ
เดี๋ยวนะ เอารองเท้าอ่ะ
<laughs> ไปนะครับลื่นนะครับเอา ไป โอ้นี่เป็น10 โลเลย
น่าจะเลยอยู่นะ
น่าจะเลยเนาะหนักเลยนี่ โอเคไปครับนี่ไปขายแล้วนะครับ ปลาขาวว่าซื้อขายกันโลเท่าไหร่นะจุ๋ม
น่าจะ60
เนาะมัน60นี่นะเนาะ
ตัวใหญ่ๆ
เออขาวรวมขาวเล็กขาวใหญ่ นี่นะครับ ปลาลงตลอดนะเพื่อนนะดูบรรยากาศนะครับอากาศดีมากเลย นี่นะครับมีคนใส่ตะข่ายด้วยนะ เห็นไหมครับไกลนู่นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตะข่ายตรงนู้นนะ ตรงน้ำไหลนะครับเห็นไหมครับ นู่นนะครับมีชาวบ้านอยู่นู่นอยู่นะ กล้องไม่ชัดนะครับมันไกลเกินเนาะ เราพาไปดูใกล้กันนะครับเพื่อนๆ ไปครับเราเอาไปขาย ตัวใหญ่ได้จุ่มปรากฏอ่ะ ไปเร็วชนดากดิ นี่นะครับชาวบ้านมายาม ตะข่ายเนาะ มายามมองยามตะข่ายเด้อ ได้เยอะไหมพี่ มองเห็นไหมนะน้ำขึ้นเยอะ <coughs> บางคนก็มาดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนบางคนก็เอามาเก็บแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าน้ำมันจะขึ้นเนาะ ตะข่ายมันจะจมน้ำนะครับตะปลามันก็จะตาย สู้เรามายามบ่อยๆกันดีกว่านะ โดนไหมตะคอม นี่ ได้เยอะไหมตะไต
โอ้ยไม่ไรมองมันหลุดหลักทางนี้ดิ
หลุดเลยบ่
หลุดเลยตัวใครไม่รู้ปลดหลักไปหลักหนึ่งตัวนี้นู่นไปหาหลักฝั่งนู้นโอ้ยมุดหาเกือบตาย
มันล้มหรือเปล่า
ไม่ล้มแล้วรอยเขา
แล้วปลา
ถอดไม้ออกจากหลักไอ้นั่นเลยปลาไม่ได้นี่ได้แค่นี้เนี่ย
แล้วปลาไปไหนแล้วปลา เอาทั้งคืนเนี่ยนะ
มันไม่ได้ยังว่าเขาปลดหลักออกแล้วมันก็มองมันหมุนไปนู่นเนาะ
โอ้แย่แหละ
มันพันกันอยู่ คนแย่งเลย
นะครับเริ่มแน่มาที่นี่
ใส่
โดนไหมตะเสาเต็มเลยมั้ง
ฮะ เตรียมไหน อุยุอุยุ โอ้ยบ่มีเลยว่ะ
โอ้คือไม่เข้าล่ะ
อันนี้เลยบ่ลงเลยจอยไว้แถมไปอยู่บ่น
เอาพูดจริง
เอาลมออกให้หมด ปล่อยลงขึ้นนี่นะ
น้ำไหลแล้วตรงนี้ อ้าวนี่นะครับปลาตะเพียนปลาขาวนะ นี่นะครับปลาตะเพียนกับปลาขาว
ขึ้นได้ไหม
โอ้ผมกลับไปนอนที่เมื่อคืน เขาได้ปรากฏกันไหมพี่ นั่งเฝ้าหน้าท่อเฮ้ยผมว่าจะมาช้อนเราหน่อย <laughs> ช้อนแล้วตรงน้ำไหล <laughs> น้ำเยอะเลยนะครับ นี่ลักลอบเหมือนกันนะ ไปแล้ว เศษกิ่งไม้นะ ตะคมโดนไหม
หามองบ่พอนี่
หามองไม่เจอ มุดตี
ไม่
เอาตีนเตะดูหรือยัง
ขอหลักเอาดิ
หาไม่เจอน้ำขึ้นเนาะ
เข้าไปแล้วว่ามันขึ้นเขา ตกเบ็ด
เขามานั่งเฝ้าอยู่นี่ทั้งคืนนะเบ็ดอะ
เข้าไปแล้วมั้งว่าดิ ก็พอได้
มันอยู่ประมาณไหนไม่ลองมุดแล้วก็เอาติง
ด้านนี้ละซื้อนี่ละ
เอาไม้แกะ
จะขอดิ
เอาตะขอเกาะเอาบ่
ลากตะขออยู่
นี่นะครับน้ำขึ้นเมื่อคืนเนาะอากาศดีมากเลยเพื่อนๆวันนี้ นี่นะครับ น้ำแรกของปีนะเพื่อนนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิถีบ้านๆแล้วนะครับเฮ้ยขาวๆอะไรเนี่ย หามองไม่เจอแล้ว <laughs> ไม่ใช่ครับมาช่วยไปเก็บแล้วบ่ เมื่อคืนมามันก็เหลือประมาณศอกหนึ่งนั่นหลักอ่ะ แล้วน้ำมาอีกโอ้โหหลายเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปสไลด์ดีฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ คลิปดีๆสไลด์ดีๆเนาะของวิถีชาวบ้านเรานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเมื่อวานก็ได้ปลาบึกตรงนี้ตัวหนึ่งนะตัวละ4 โลนะครับมีปลาบึกด้วยนะครับสระลูกนี้ โอ้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ชมกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ
คนกวนหลายคนถือว่า